ค่ะ โรงทานสิริบุญเจริญยนต์นะคะ ร่วมกันกับลาบเป็ดว9นะคะ อันนี้น้องเมย์เนาะแล้วก็พี่ตุ้นนะคะ อันนี้น้องจอยนะคะเจ้าของร้านลาบเป็ดว่านั่นเท่าท่านเจ้าอาวาสนะคะ ซึ่งก็จะนำพระกลับกับพวกเราด้วยนะคะ ก็ครบเลยนะทีมงานของพวกเราก็ครบทุกคนนะคะน้องวันดีด้วยนะคะอยู่ด้านหลังนะ ก็ลูกกับหลานเนาะเด็กๆหันหน้ามาทางนี้หน่อยลูกเอ้ย อันน้องน้องเต็มๆเอาหน้าโผล่มาในวิดีโอหน่อยเร็ว น่ารักมาก ค่ะ
กินไปเพราะว่าให้มันท้องเสีย
ครบแล้วนะคะ นะครบนะคะ ค่ะ ค่ะ
เอาไปให้เพิ่นล้างใส่ระบัดนี้เฮาไปล้างให้เพิ่นใส่ละ
ค่ะ
เอาเพิ่นไปล้างให้เพิ่นใส่
อันนี้ก็ อันนี้เสร็จแล้วก็ต้องไปครัวเหมือนกัน
เออนี่ก็ยกไปพร้อมกันนี่นี่รอ
ต้องรออันนี้สุกก่อนแล้วก็ไปพร้อมกันเลยแล้วเราก็เก็บเคลียร์ของเลยค่อยๆเคลียร์ของ ค่ะ น้ำแมกเนติกเนาะ อันนี้มีขวดนะขวดเปิดเนี่ยแสดงว่ามีคนทานอยู่นะคะเอาขวดมาด้วยนะ
นั่นแล้วยังบอกว่าเอาไว้ให้กินเลยแล้วยกไปเลยนี่กะละมัง
ไอ้กะละมังนี่ของเจ้า
ไปเลยไปกะละมัง
กะละมังนี่ของเจ้าเด้ออยู่ห้องครัวเด้อนี่เดี๋ยว
ขอบคุณหลาย เฮ็ดให้โดยเฉพาะ
เอาใบนี้กับกะละมังเลยบ่
ให้มันสุก ให้มันสุกเลย
เพราะผม
บ่สิเอาไปเทสิเอาไปเทใส่พุ่นอยู่
ยังมีเบียกอยู่ยังมีเบียกอยู่
เดี๋ยวเอาไว้นี่เลยค่ะหมดเลย
เอาไปไว้ในครัว
ครับ
สิเอาไว้หมดเลยค่ะ
อ๋อที่เป็นจะเสียแค่
ลงครัวเขาเฮ็ดแซ่บดิ
เฮ็ดให้โดยเฉพาะ
อันนี้ก็
ยังไม่ได้ทอดใช่ไหม
อันนี้ก็อันนี้ไปใส่ตู้เย็น
เออตัวนี้เป็นแล้ว
อันนี้ใส่ตู้เย็นเลยค่ะใส่ตู้เย็นเลยค่ะ
เดี๋ยวตัวนี้ผมยังให้แล้วอยากผมจะเอารถมาทอดอยู่
เป็นอย่างนี้ละเอาไปจัดการบริหารจัดการเลยท่านเมิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา
เดี๋ยวจะไปคืนให้
ช่วยนะช่วยหน่อยนะ
จ้าด้วยความยินดีค่ะ เอาไปส่งเมิด ต้องเคลียร์เนาะ ค่ะ ค่ะเอาของขึ้นรถมีพระไปด้วยนะ
เข้าใจ
พระนี่จะไปนั่งที่ไหนวัดตรงนั่นอ่ะ
ไปส่งท่านบขสก่อน
ไปคันนี้สิ
คันใหญ่ใช่ไหม
เออ
ไปส่งเพิ่นบขสก่อนก็ได้
นั่งข้างหน้า ไม่มันสองคันอยู่แล้ว
แล้วแต่
ใช่ไปส่งบขส อันนี้ข้าวต้มย้ายตัวนี้เป็นบ่นี่
เออแล้วบอกว่าไปแบ่งกัน
เคลียร์ของ
แบ่งกันให้
ฝาล่ะฝาล่ะ
ตั้งแล้วล่ะ
ฝาอยู่ที่ไหน
เพิ่นสิเอามาจากไหน
เฮ้ยเพิ่นวางแต่เพิ่นนั่งหาในรถแล้วก็เฮา
อ๋อบ่แม่นเอาไปส่งเพิ่นบขสก่อน
หมอ ตรงบขสสิกลับมาจากไหนเราสิกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ เฮาก็กินก๋วยเตี๋ยวแล้วให้เพิ่นนั่งหาในรถแล้วว่าก็พี่ถามเรา ว่าเป็นหยังเพิ่นว่า มันทางผ่านนี่ ส่งก็ส่งอยู่เวลาเขาเมื่อเขาก็ส่งเนาะเขาเรียนแล้วไปก็มา มีพี่มีท่วงแล้วเอ้า เข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวโอ้ยเพิ่นนั่งหาในรถแล้วครับว่าซั่น ผมเข้าใจได้ว่าคนอาศัย <laughs> คนอาศัยก็จะของรถ
ผมว่าเผื่อหาเผื่อมันบ่พอ
อันนี้จะมาช่วยทำงานโรงทานนะแล้วก็แค่กินขนมปังที่ซื้อมาจาก เซเว่นนะคะแจกหมดเลยค่ะก็เลยเหลือแต่ขนมปังจากเซเว่นนะคะ <laughs> ด้วยความยินดีเนาะ โอ้วันนี้ปีแรกของน้องเมย์ที่นี่กับพวกเรานะคะ ก็มาจัดงานโรงครัวนะตามความถนัดเลยนะ ส่วนน้องจอยนี่ก็ทำอาหารอยู่แล้วเนาะอยู่ลาบเป็ดวอเก้านะส่วนอาจารย์ตุลก็พอดีเลยนะจากที่เคยมาหลายๆครั้งแล้วก็หยุดไปเพราะว่าน้องสาวไม่สบายเนาะท่านก็ได้มาพอดีนะน้องเมย์นี่งานแรกนะก็จัดเลยตามความถนัดเลยนะคะส่วนน้องวันดีนี่ก็ใช่ค่ะน้องวันดีนี่ก็ลางานมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะเพื่อพี่ชยพลนะคะ
งวดหน้าขอเป็นไก่ป๊อปนะคะ
งวดหน้าจัดไก่ป๊อปมาให้พวกเรานะคะหลานๆนะคะ
ถ้าไก่ป๊อปนี่คือจวดเลยแป๊บเดียว
จวดแล้วก็จวดนะ
อันนี้ มันอบมันจะทอดยาก
ได้ โอเคเนาะ สวย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนทำงานแรกนะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดี